สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะพามาทำข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้านะคะคำถามคือพี่ชัยเนี่ยต้องการซื้อดินมาถมสนาม หญ้าหน้าบ้านนะคะ ทุกคนลองจินตนาการนะเวลาอ่านโจทย์ สนามหญ้าหน้าบ้านเนี่ยซึ่งสนามหญ้าหน้าบ้านเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ทุกคนเห็นไหมเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งมันจะเป็นรูปของปริซึมนะคะ ทุกคนเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉากเนาะที่มีกว้างสิบแปดเมตร ยาว ยี่สิบเอ็ด นะคะ และก็สูงเนี่ยก็คือ ยี่สิบ เซนติเมตรอืม ดังนั้นนะคะ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือถ้ารถบรรทุกดินคันหนึ่งเนี่ยมีรถกระบะบรรทุกนะคะ ยาว สามจุดห้า เมตร กว้าง สอง เมตร สูง หนึ่ง เมตรนะคะคำถามคือพี่ชัยจะต้องซื้อดินอย่างน้อยกี่คันรถนะคะ ก่อนอื่นพวกเราต้องไปหาก่อนว่า ปริมาตรของดินนะคะ ที่นำมาถมเนี่ยต้องใช้ปริมาตรนี่เท่าไหร่นะคะอ่ะก็หาเลยนะคะ อ่ะก็มีเท่าไหร่เอ่ยก็คือคำว่าปริมาตรของดินที่นำมาถม ถมเนี่ยจะเป็นอ่าปริซึมใช่ไหมก็คือพื้นที่ฐานคูณกับความสูง พื้นที่ฐานก็คือเป็นกว้างคูณกับยาวก็คือ สิบแปด คูณกับ ยี่สิบเอ็ด ส่วนความสูงนะคะ ความสูง ยี่สิบ เซนติเมตร ทุกคนจะสังเกตว่าอันนี้ก็เมตร เมตร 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 เมตรหมดเลย แต่อันเนี้ยยี่สิบ เซนติเมตร ดังนั้นอันเนี้ยนี่นี่คือเขาโจทย์จะหลอกนะคะ ยี่สิบ เซนติเมตรเนี่ยเราต้องทำให้เป็นหน่วยเซนติเมตรก่อนนะคะ หนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซน ดังนั้น ยี่สิบ ยี่สิบ เซนติเมตรเนี่ยทำเป็นเมตรก็คือเอาหนึ่งร้อยไปหาเลยค่ะ ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เมตรนั่นเองเนี่ยตรงนี้นะคะ เราก็คูณสูงเป็น ศูนย์จุดสอง เลยนะคะ ใช้เป็นหน่วยอ่าเมตรเนาะ ทีนี้ก็คูณกันเสร็จสรรพแล้วนะคะอ่าเราก็ลองคูณกันดู สิบแปด คูณกับ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็เป็น สามร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วไปคูณกับ ศูนย์จุดสอง ก็จะได้เป็นก็ได้เป็น เจ็ดสิบห้าจุดหก นะคะ หน่วยก็คือ ปริมาตรเนาะก็คือลูกบาศก์ ลูกบาศก์เมตรนะคะ เพราะเราเป็นหน่วยเมตรหมดแล้ว นะ นี่คือปริมาตรของดินที่นำมาถม ทีนี้แล้วเขาบอกว่ารถเนี่ยบรรทุกดินนะคะ บรรทุกดินนะหนึ่งคันเนี่ยจะบรรทุกได้ ซึ่งรถกระบะในที่นี้นะคะ ก็ทรงรถกระบะเนาะก็เป็นรูปของ อ่าปริซึมสี่เหลี่ยมนะคะ ก็ หาความจุของดินที่บันทึกในนั้นก็คือสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือพื้นที่ฐานคูณกับความสูงนะคะ ฐานก็คือกว้าง สอง ยาว สามจุดห้า เมตรนะคะ ก็ สอง คูณกับ สามจุดห้า เมตร ทีนี้ความสูงของรถนะคะ ตรงที่ใส่ดินเนาะ ก็เท่ากับ หนึ่ง เมตร ก็คูณกับ หนึ่ง ลงไป นะคะ พอคูณกันได้แล้วก็เท่ากับเท่าไหร่คะเนี่ย ก็เป็น เจ็ด นะคะ เจ็ด หน่วยก็คือ ก็เป็น เจ็ด นะคะ หน่วยก็คือลูกบาศก์ เมตรนะคะ ทีนี้นะ ทีนี้ดังนั้นนะคะ เราจะต้องซื้อดินอย่างน้อยกี่คัน ถ้าเราต้องการรู้ว่าเราจะต้องซื้อดินอย่างน้อยกี่คันก็เอาไปหารกันเลยค่ะ คือหนึ่งคันเนี่ยบรรทุกได้เท่านี้ แต่ว่าดินทั้งหมดที่เราต้องใช้คือ เจ็ดสิบห้าจุดหก ดังนั้นก็เอา เจ็ดสิบห้าจุดหก ตั้งแล้วก็หารด้วยเจ็ดนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาค่ะ ก็จะต้อง สิบจุดแปด คันรถนะคะ ก็เวลาเรา อ่า เวลาเราขนดินเนาะ เราก็เป็นรอบคันรถไปนะคะ เราก็ประมาณเลยนะคะ สิบจุดแปด นะ เราก็ประมาณเป็นจำนวนเต็มเลยนะคะ ก็จะได้ว่าดังนั้นพี่ชัยจะต้องซื้อดินอย่างน้อย สิบเอ็ด คันรถค่ะ ก็เขียนลงไปเลยค่ะ
อันนี้ตำบลต้องลงไปดูเลยครับเจอผมก็ดูดูตั้งแต่แต่
โอเค ก็ข้อนี้ก็ตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับข้อที่ห้าก็ตอบ สิบเอ็ด คันรถค่ะ โอเคนะ ต่อไปนะคะ ไปดูข้อที่หกได้เลยค่ะ